I've been running down the empty streets, blindfolded by misbeliefs. I've been back to where we met, all the moments and regrets. I've been searching empty alleys, called your name out in the prairies. The sunlight shades, but what remains is the shade of you.
อ้าว แล้ว
I gotta ooh, hold on.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
The memories are here, but you are gone.
วันนี้เป็นวันที่เจ้าหน้าที่เขาจะมารับของที่เราทิ้งนะคะ ของชิ้นใหญ่ อันนี้คือเสียเงิน หนึ่งพัน เยนนะคะ ทิ้งเตียงหนึ่งเซตค่ะ เตียงแล้วก็ฟูกนะคะ ที่เตียงปะพ่องปะป่าที่น้องหมากัดนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรูตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็ตัวเตียงเองมันก็แบบโดนเป็นไม้ค่ะ ก็โดนกัดแทะแล้ว ป้าป่าก็เลยไม่นอนเตียงนะคะ ทิ้งเตียงเลย นี่ค่ะ ก็ต้องแปะป้ายนี้ไว้นะคะ ว่านี่ซื้อมาแล้วนะ พันเยน เป็นค่าทิ้งขยะใหญ่นะคะ เมื่อกี้คุณครูโทรมานะคะ บอกว่าให้ไปรับริคุค่ะ เพราะว่าริคุเขาเหมือนกับแบบ เอ่อ ปวดหัวแล้วก็ไม่สบายนะคะ ริคุน่าจะอยู่ในห้องพยาบาลนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปถามคุณครูกัน นี่เขาบอกว่ามันแบบเหมือนจะอ้วกนะคะ แต่ก็ยังไม่อ้วกก็เดี๋ยวกลับไปพักผ่อนอยู่บ้านก่อน พอดีพรุ่งนี้หยุดนะลูกใช่ไหมโอเคก็หยุดเอาแต่ว่าพรุ่งนี้ต้องไปโอซาก้านะไหวปะเนี่ยอ่ะกลับไปนอนพักดูก่อนเนาะแล้ววันนี้คืออากาศหนาวมากอีกแล้วนะคะ โอ้ยงงไปหมด ลมแรงสุดๆอีกด้วย อากาศแปรปรวนสุดๆ ไม่รู้จะยังไง สามวันสามสไตล์นี่ถูกก็ขึ้นไปนอนพักเรียบร้อยนะคะ ลองพักดูก่อนถ้าไม่สบายยังไงก็ค่อยไปหาหมออีกทีหนึ่ง ทุกคนเล่นกันอยู่ข้างล่างดีๆนะลูก เดี๋ยวมามามานะ ก็เดี๋ยวมีต้องออกไปธุระเรื่องบ้านอีกแล้วนะคะ แล้วก็ให้ป้าป่าเขาอยู่บ้านดูเด็กๆไปค่ะ คือวันนี้เรโอก็อยู่บ้านนะคะ แล้วลีน่าก็เดี๋ยวกลับบ้านเร็วอีกด้วย มากันอีกแล้วนะคะที่ House Do นะคะ วันนี้มาเรื่องประกันนะคะ ประกันอัคคีภัยอะไรพวกเนี้ยค่ะ ไปทำประกันบ้านมาเรียบร้อยนะคะ คือวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาเนี่ยค่ะ ก็คือเราจะไปโอนบ้านใช่ไหม บ้านภูเขา แล้วก็เลยต้องแบบทำประกันก่อนให้มันแบบครอบคลุมตั้งแต่วันนั้นเลยค่ะ ซึ่งประกันที่เราทำนะคะ ก็จะเป็นแบบประกัน เช่นแบบว่าไฟไหม้แผ่นดินไหวบ้านถล่มน้ำท่วม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประกันก็จะจ่ายให้นะคะ ซึ่งเราก็เลือกจ่ายแบบว่าประมาณเดือนละให้ไม่เกินสัก สามพัน เยนค่ะ เพราะว่าจริงๆบ้านหลังนี้เรียกว่า ถ้ามันเกิดพังหรืออะไรขึ้นมาก็คือเราก็จะแบบไม่ได้สร้างใหม่อยู่แล้วค่ะ ก็จะแบบเป็นขายที่ดินอะไรกันไปเลยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีออปชั่นเสริมนิดนึง เพราะว่ามันเป็นบ้านสำหรับให้คนเช่าใช่ไหมคะ ก็จะมีเพิ่มมาว่าเช่น ถ้าผู้เช่าเกิดแบบ เกิด เกิดบาดแผล เกิดเป็นอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาในบ้าน ซึ่งเกิดจากตัวบ้าน เช่น บ้านเก่าพื้นผุแล้วแบบเขาเหยียบไปบันไดพังเป็นแผลอะไรเงี้ยค่ะ ก็ประกันก็จ่ายนะคะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมา แล้วบ้านต้องซ่อมบางส่วนอะไรอย่างงี้นะคะ เขาก็จะมีประกันค่าเช่าให้จ่ายให้สามเดือนอะไรแบบนี้ด้วย รวมถึงเกิดเหตุการณ์แบบ ผู้เช่าเกิดเสียชีวิตในบ้านแล้วไม่มีคนรู้ เออ ทำให้บ้านแบบมีกลิ่น มีต้องแบบพื้นเป็นรอยอะไรเงี้ยต้องซ่อมใหม่ ก็มีเงินจ่ายให้ทุกเดือนนะคะ จนกว่าจะซ่อมเสร็จอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คือป้องกันเต็มที่เลยค่ะสำหรับแบบคนเช่านะคะ ซึ่ง ซึ่งประกันในจุดที่เป็นออปชันเพิ่มมาเนี่ย มันจ่ายเพิ่มไม่เยอะค่ะ เช่นแบบเดือนละหลักสิบบาทอะค่ะ ก็เลยเอางั้นก็ทำทำเสริมๆไปดีกว่า เกิดมันเกิดอะไรขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือในส่วนประกันของตัวบ้านนะคะ ซึ่งถ้ามีผู้เช่ามาเช่า ผู้เช่าจะต้องทำประกันในส่วนของตัวของใช้ในบ้านหรือในตัวเขาเองอะค่ะ ที่เกี่ยวกับไฟไหม้ต่างๆ เกิดเขาเป็นคนทำไฟไหม้บ้านเงี้ยค่ะ ประกันที่เขาทำเขาจะต้องเป็นคนจ่ายเรา คือเป็นแบบเงื่อนไขบังคับเลยนะคะ ว่าถ้าจะเช่าบ้านจะต้องทำประกันในในพวกแบบประกันอัคคีภัยหรือว่าประกันแผ่นดินไหวอะไรด้วยค่ะ คือญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ เขาเป็นประเทศแห่งการทำประกันนะคะ ประกันเยอะมาก ประกันหลายแบบ ซึ่งและคนญี่ปุ่นก็คนนึงเนี่ยต้องมีประกันหลากหลายด้วยนะคะ เช่นป้าป่าก็มีทั้งประกันแบบว่า เอ่อ ค่า ค่าใช้จ่ายในการศึกษาของลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจ่ายทุกเดือนนะคะ แล้วพอขึ้นปหนึ่ง ขึ้นมหนึ่ง หรือว่าขึ้นมสาม ขึ้นมหาลัยอย่างเงี้ย ก็จะมีเงินก้อนกลับมาเป็นเหมือนกับว่าให้เอามาใช้ในตรงนี้นะคะ แล้วถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาก็ไม่ต้องจ่ายประกันต่อ แต่ลูกๆก็จะได้เงินในส่วนนี้ไป แล้วก็มีประกันพวกประกันมะเร็ง ประกันโรคร้ายต่างๆ อันนี้ก็ทำไว้เผื่อเป็นนะคะ จะได้แบบมีค่าใช้จ่ายในการมาจ่ายค่ารักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือไม่รวมประกันสุขภาพที่ทุกคนจะต้องทำนะ เพราะว่าถ้าไม่ทำประกันสุขภาพเนี่ยคือจ่ายเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าทำประกันสุขภาพจะจ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วทางรัฐหรือทางประกันเขาจะจ่ายให้อีก เจ็ดสิบ แบบคนญี่ปุ่นทุกคนต้องมีนะตัวประกันสุขภาพอันนี้ แล้วก็ยังมีประกันอื่นๆอีกมากมาย เช่นเด็กนักเรียนก็ประกันแบบ ไปเล่นบ้านเพื่อนปั่นจักรยานหรือว่าทำของบ้านคนเสียหายก็มีจ่ายนะคะ ประกันสำหรับเด็กประถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายสิ่งมากสำหรับประกันในญี่ปุ่น อันนี้ครูมากินยากัน กินยาแก้ปวดหัวสำหรับเด็กนะคะ อายุไม่ถึงสิบเอ็ด อ่ากินสี่เม็ดลูก
学校は何や
พอหนูกินเสร็จใช่ปะ หนูก็ไปนอนพักแล้วเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นรอให้ยามันทำงาน
リカ明日お疲れ。バイバイ。
ส่วนเลโออาการแพ้เป็นไงบ้างลูกหน้า
うん。
เลโอแพ้เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะโทพีนะคะ
クリームのした。
เดี๋ยวพาเลโอไปตัดผมก่อนนะคะ ไม่ต้องหาหมอใช่ไหมลูก หรือหนูจะไปหาหมอไหม
なんで
แต่ก็แบบไม่มันหน้าหนูไงมัน มันเรียกว่าผื่นหรือเป็นผื่นแดงอะ
ใช่
ตามันบวมด้วยอะ
รู้สึก
ไปหาหมอดีกว่าไหมเผื่อกินยาเขาจะมียาให้ เอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนหนูโตแล้วหนูไปคลินิกเด็กไม่ได้แล้วอะ
What remains is the shade of you. I gotta ooh, hold on.
โอเคอะเดี๋ยวพาเลโอไปตัดผมก่อนนะคะ
Memories are here, but you are gone.
พามาตัด ร้านประจำนะ
You say we're through,
เพราะว่าเนี่ยค่ะดูผม
it's true.
ผมเป็นแบบยาวเฉ ยๆ ไม่เป็นทรงไม่เป็นอะไรเลย
Painful words distract the view. Don't you feel it too?
ตัดผมเรียบร้อยนะคะ ก็คือทรงเดิมแต่เป็นทรงมากขึ้นแล้วก็สั้นลงหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้เลโอบอกไม่ให้ตัดสั้นแล้วนะคะ คราวที่แล้วสั้นเกินไปนิดนึง ที่เขาสระผมให้หนูใช่ไหม แล้วมันโดนตรงหน้าเนี่ย น้ำออกหมดแล้วหน้าแห้งสุดๆเลย ไปหาหมอก่อนดีกว่าปะ เอ้ยไปหาเภสัชหาเภสัช
มาแล้ว
ไม่ไปหาเภสัชซื้อครีมก่อน ทีนี้พอมาถามเภสัชปุ๊บนะคะ เขาก็โอ้โห ไม่สามารถจะแนะนำอะไรให้ได้ เพราะว่าเขาก็กลัวจะแนะนำผิด เพราะว่ามันแบบมีภูมิแพ้มีอะไรด้วย แต่ว่าสมัยเด็กๆอะค่ะ หมอเขาให้มาแต่อันนี้เลยนะคะ วัสลีนค่ะ วัสลีนล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีอะไรเจือปน ก็เลยโอก็ทาวัสลีนมาตั้งแต่เด็กอะค่ะ ก็เลยว่า เอ๊ะ เราซื้อวัสลีนไปทาให้ไม่ให้มันแบบ ไม่ให้มันแห้งก่อนละกัน เนี่ยเมื่อกี้หนูไป มาม่าเห็นเขาแบบล้างหนาล้างอะไรให้หนูไง มันก็เลยแห้งขึ้นมาเลยเนี่ย อืม เดี๋ยวรีบทาก่อน วัสลีนเนี่ยแหละก่อนอื่น นี่ตรงนี้มียาดมนะคะ เขาเรียกว่า Nose Mint เหรอนี่ อืม Made in Thailand นะคะ ส่งมาจากเมืองไทยเลย นี่เภสัชเขาไปเอายานี้มาให้ทำเป็นยากินนะคะ ยาผงๆ เหมือนแบบไปออกแนวสมุนไพรหน่อย คือตอนเป็นเด็กอ่ะ หมอให้วัสลีนมาทีเป็นกิโลสองกิโลอ่ะ แบบใหญ่มากทาทั่วตัว เพราะว่าหนูเป็นแบบแรง ผื่นอะไรเต็มไปหมด เขาเรียกว่าหนูเป็นแบบเขาเรียกว่าผิวแห้ง แห้งแบบแห้งหนักมาก อะไรก็เอาไม่อยู่นอกจากวัสลีน
うん。
แล้วแม่หมาต้องพาไปหาหมอตลอดเวลา ทาก่อนเลยเพราะว่าไม่ไหวแล้ว หน้าแห้งมาก ไม่เคยแห้งขนาดนี้มาก่อน เพราะหนูแบบตั้งแต่โตมาหนูก็ตั้งแต่ขึ้นประถมมาหนูก็ไม่ค่อยเป็นแล้วนะ ลินาเป็นแทน ลินาก็เป็นเหมือนหนูเลย แต่เป็นไม่หนักเพราะว่าลินาไม่ได้แพ้แป้งนมไข่อะไร แต่เป็นผิวแพ้เฉย ป๋าป่าโทรมานะคะ บอกว่าอยากกินโอเบนโตะค่ะ ให้ซื้อที่ร้านฮอตโตมอตโตให้หน่อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราซื้อนี้แล้วค่อยกลับบ้านกัน
It's me and you. You know it's true.
ลีนากลับมาแล้วนะคะ วันนี้เขาบอกเขากลับเร็ว แล้วนี่คืออะไรจะไปไหนเนี่ย
友達の申請。
ไปบ้านเพื่อนเหรอบ้านใคร
うん、スマホここにある。あ、スマホここにある。
โทรศัพท์เหรอ อืม ไปบ้านใครอ่ะ ไกลไหม
You.
อ๋อ เขาให้ไปเหรอ
うん。
เขาอยู่บ้านเหรอลูก หนูระวังรถ ระวังรถ
うん。
เออเออ
うん。
โอเค นี่ก็สั่งอยากกิน ก็อยากกินปลานะคะ ก็เลยสั่งข้าวปลามาด้วยเลย ข้าวเป็นโตะ
いいのあの、
มีของไทยมาส่งนะคะ แล้วแบบเมื่อกี้กินข้าวไปแล้วอะค่ะ
アメリカとかないの？
นี่นะคะ ปากหม้อยวนค่ะ ชอบกินมากเลย สมัยตอนเด็กๆอยู่อุบลนะคะ ก็จะแบบมีปากหม้อยวนเนี่ยที่ชอบ แล้วก็อันนี้เป็นผัดกะเพราปลาดุกนะคะ และอันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เป็นอาหารเหนือ เหมือนแบบสไตล์ห่อหมก แต่เป็นของเหนือ เพราะว่าร้านเนี้ยเหมือนกับว่าเขาเป็นคนเหนือนะ อาหารเขาชอบแนวเหนือเหนือ ขนมหวานก็มีเอ่อสังขยานะคะ หน้าสังขยา เออโดลาคะ ยังเอาของออกมาไม่หมดเลยค่ะ อันนี้อะไร อ๋อ กล้วยค่ะ กล้วย กล้วยกล้วยทับนะคะ
うん。何それ。
และนี่คืออะไร เอ๊ะ หน้าตาออกแนวแบบ เอ่อ อะไรคะเนี่ย อ๋อ อ๋อ หมูกรอบค่ะ หมูกรอบ และอันนี้คือที่รอกินสุดๆเลยนะคะ ก็คือข้าวน้ำพริกกะปิค่ะ เนี่ยน่ากินที่สุด แต่อิ่มแล้ว <laughs> อิ่มแล้วก็เลยอ่ะ ไว้เดี๋ยวเรากินมื้อเย็นก็ได้ค่ะ ก็มีอันนี้เป็นแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็กระเพาะปลาค่ะ อุ๊ย กระเพาะปลาได้เยอะมากเลย หนักมาก กระเพาะปลา
何それ。
กระเพาะปลาลูกเขาเรียก อันนี้คืออะไร แคบหมู อ๋อ ของแถม อ่า แถมแคบหมูนะคะ
そう、な、な、
เลยอะชิมแคบหมูนะคะ
許せない。何これ。
อร่อยลูกแคบหมูมันไอ้เค็มๆมันเป็นเค็มๆชิมเลย อันนี้เขาใช้มือกินลูก กินทีละเล็กๆก็ได้ เป็นไงได้ไหม
薄い。
รสจืดเหรอ มันก็ไม่ได้เค็มมากหรอก มันก็ประมาณนี้แหละ คือเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะเนี่ย แป๊บแป๊บบ่ายสามอ่ะ ยังไม่ทันทำงานทำอะไรเลย ตอนเช้าแค่ไปธุระแป๊บแป๊บแป๊บเดียวก็ ตอนเช้าเราไปไหนบ้าง เราก็ไปแค่นิดเดียวนะคะ ทำไมหมดเวลาเร็วจัง ก็เนี่ยเดี๋ยวต้องรีบเร่งทำงานเพราะว่าพรุ่งนี้จะไม่อยู่นะคะ ออกไปแต่เช้าเลย ก็จะไม่ได้ทำงานอีกแล้ว อ่าค่ะ วันนี้เคลียร์เต็มที่ เคลียร์งานให้เรียบร้อยทั้งหมด จะได้พาเด็กๆไปเที่ยวได้อย่างสบายใจพรุ่งนี้นะคะ ส่วนริคุตอนนี้ก็นอนพักอยู่นะคะ เดี๋ยวดูว่าริคุจะไหวอะไรยังไงไหม จับพุงน้องคาน แวะไปธุระอีออนแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยตรงหน้ารถนะคะ จะเห็นเป็นแบบจุดๆๆๆนี่คือทรายนะคะ คือวันนี้ลมมันแรงมากแล้วแบบ แล้วทรายมันก็พัดมาจากที่ดินที่มันแบบว่างๆเงี้ยค่ะ กระทบเข้ามาในบ้านเต็มๆเยอะเลยนะคะ โอ้โห วันนี้ไม่ไหวจริงๆ พอลมแรงมากแล้วกลายเป็นว่าเกสรต้นสนก็ฟุ้งมากแล้ววันนี้คืออาการแย่มาก ทั้งน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วก็คันตาสุดๆเลยค่ะวันนี้ เพิ่งเห็นตู้นี้นะคะเนี่ย ตู้น้ำส้มคั้นค่ะ อุ๊ยอยากลองชิมเลย สี่สิบห้าวินาทีก็จะได้กินน้ำส้มคั้นสดๆ แวะสตาร์บัคนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะของป้าป่านะคะ ชาชัย แล้วแบบนี้เขาให้ขนมมาชิมด้วยนะเนี่ย นี่ขนมของ สตาร์บัค นี่จริงๆอร่อยนะ ชอบ ชอบอยู่หลายอันอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่ค่อยกินเพราะว่า เอ่อ พยายามไม่กินอะไรมาก ช่วงนี้คือรู้สึกตัวเองหนักเยอะขึ้นมากนะคะ มีแต่กินกินกิน เป็นไง
朝痛い。
เจ็บตรงไหนบ้าง ปวดหัวเหรอ
たま
ปวดหัวยังหัว โอเค เดี๋ยวมาเอายามาให้กินอีก หรือว่าไปหาหมอตอนนี้เลยไหม ปะ งั้นไปหาหมอกันดีกว่า
歩、歩いたらさ、
อืม
痛くなるよ。
แล้วเดินไหวไหม ไปหาหมอไหวไหม เอายาจากหมอ
お腹空いてる、めちゃくちゃ。
หิวข้าวด้วยเหรอ ข้าวมี ข้าวมีอยู่ซื้อมาให้แล้วกินไว้ไหม งั้นไปหาหมอเดี๋ยวกลับมากินข้าวเนาะ
そしたら。
ไปเอายาที่หมอดีกว่าป่ะ ก็เดี๋ยวพาริคุไปคลินิกก่อนนะคะ คลินิกหมอเด็กค่ะ
Don't you feel it too? In the search for you, I pursue.
พามาที่คลินิกหมอเด็กนะคะ ปะลูกอะ เขาปิดหนึ่งทุ่มนะคะ แต่เราก็มาทันพอดี ก็แบบริคุกลับมาบ้านคือให้กินยา แนวยาพาราค่ะ เราก็นอนจนถึงตอนนี้เลยนะคะ พอตื่นมาก็แบบไม่ยังไม่หายดี ก็เลยอ่ะมาหาหมอแล้วกัน ก็ ก็หมอบอกว่าไข้ไม่สูงมาก เกือบไม่ได้ยาเนี่ยก็บอกหมอคะขอยา ขอยาด้วยค่ะ ขอยาแก้ปวดหัวด้วยนะคะ อะไรอย่างเงี้ยต้องขอนะ เขาแบบให้รอดูก่อน แล้วค่อยมาใหม่พรุ่งนี้บอกไม่ได้ค่ะ ขอยาเลย ก็ได้เป็นยาแก้ปวดหัวนะคะ แล้วก็ยาหยอดตาสำหรับที่แบบคันตาแพ้เกสรต้นสน แล้วก็เอ่อยากินแก้แพ้เกสรนะคะ พอดีขอหมอเขาด้วยเลยไหนๆก็มาแล้วอ่ะเดี๋ยวกลับบ้านไปกินเลยดูซิว่าจะดีขึ้นไหม นิคุเขาอยากกินซูชินะคะ ก็เลยแวะมาซื้อซูชิให้ก่อนที่แม็กวาลูเนี่ยค่ะ ส่วนมีเดี๋ยวขอเข้าร้านขายยาก่อนนะคะ ซื้อยาก่อน ยา เอ่อ ยาแก้แพ้นะคะ อันนี้เป็นน้ำยาล้างตานะคะ ล้างตัวเกสรออกไปด้วย อันนี้เป็นแบบเอาไว้ทาในจมูกนะคะ ป้องกันตัวเกสรแล้วก็ตัว พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยค่ะ เอาอันนี้ด้วยเลย เอาทุกอย่างเลย แล้วก็นี่เป็นแบบสเปรย์นะคะ ฉีดทั้งหน้าเลยค่ะ ให้มันป้องกันไม่ให้เข้าตาจมูกปากได้เลยนะคะ ตัวไวรัส แล้วก็ พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็ตัวเกสรเนี่ยค่ะ เนี่ย ฉีดอันนี้ไปด้วยเลย คือที่ผ่านมายังพอทนได้นะคะ แต่วันนี้ไม่ไหวจริงๆ ต้องสู้กับเกสรล่ะ แล้วก็มาซื้อซูชิให้ริคุนะคะ มาเจอแบบเขาลดราคาเยอะพอดีเลยค่ะ ซื้อไปเผื่อๆนะ เผื่อมีคนกิน ก็โอเคนะกินข้าวได้ กินซูชิที่ชอบ พอกินข้าวเสร็จแล้วก็กินยาแก้ปวดหัว อันนี้ว่าแบบจะกินพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องออกเดินทางแต่เช้าก็เลยอ้าวกินเลยแล้วกัน <laughs> อยากกินนะ
แล้วปัดขาย คลิกนะครับ สาวคนร้ายตื่นนะครับ
นี่
จัง
Your quirky style, the love that you surrender is the one thing I remember. You may not know I'm a believer, persistent like a fever. Those places where you try to hide, I promise I will try to find. I gotta ooh, hold on. Memories.